สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาพบกับชิวกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดการ์ด Cookie Run ในมาสามซองเลยครับ
อ่ามาเดี๋ยวส่งมาเลย
นี่ครับ เพราะว่ามัน เหมือนจะมีการ์ดอยู่ประมาณ5ใบเองนะครับ ก็เลยเปิด3ซอง
อืม เปิดทีเดียวเลยเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเอาซองแรกไปก่อนเดี๋ยวป้าค่อยส่งไปให้นะ
ครับ
โอเค อืม
เฮ้ย โห มาแล้วนะ เฮ้ย Princess Cookie
อืม
นี่ เท่ครับ
อืม
การ์ดสวยนะครับเนี่ย
อืม
Cream Brulee Cookie ชื่ออ่านยากครับ
อืม
เฮ้ย
อ่าต่อเลย
ตัวนี้ชิวชอบนะ Werewolf Cookie เนี่ยชิวชอบมากเลย
อืม ข้างล่างมีเขียนอะไรบ้างอะ S R A R อะไรอย่างงี้ป่ะ
เหมือนจะไม่มีนะครับ
อืม
เลเวล 2
เขียน A เขียน A เขียน C นะอ๋อ C คือ common อ่าโอเคต่อเลยต่อเลย
แบบ <coughs> อันนี้เขียนสี แต่ว่า Poison Mushroom Cookie
นะลูก เออโอเคโอเคมา
โอ้ ต่อมาก็จะเป็นไอเทม ตัวของ Mini Tour Dragon Boat
อืม
เป็น uncom นะ
เออ uncom U นี่คือ uncom เนาะ
ใช่ครับ
อ่าโอเคโอเค
น่าจะใช่แหละครับ
เออน่าจะใช่
แล้วก็มี C ก็น่าจะเป็นคำว่า เอ๊ะ ยังมีกัน
แต่ว่าเขาไม่มีฟอยล์ให้ใช่ไหมอันนี้ มันยังไม่ได้ฟอยล์เนาะ
ใช่ครับยังไม่ได้
อ่าโอเคไม่เป็นไร
โอ้โห Royal Berry Cookie
อ๋อ
Common
อ่าโอเค
ต่อมาครับ Cloud Deity Cookie Common อีกแล้ว
อืมโอเค
เหมือนการ์ดของ Cookie Run นี่แบบจะหาแรแบบยากมากๆครับ
ใช่
Clover Cookie Common
อืมโอเคโอเค
เฮ้ย
สวยจังสีเขียว
ครับ Black Raisin Cookie ชอบนะ เป็นฟาโลด้วย
ๆอืมเป็น uncommon เนาะ
ใช่ครับ
อืมโอเค
ถือว่าเท่นะเนี่ย Stage Tower of Frozen Waves Uncom
อืมโอเคโอเคมา
โอเค 5ใบสุดท้ายนะครับ เหมือนคลิปนี้เร็วมากยังไงก็ไม่รู้
<laughs>
เพราะว่าซองหนึ่งมันมีแค่5ใบเองนะครับ
อืม
โอ้ Royal Berry Cookie อีกแล้ว
อืมโอเค
เฮ้ย เดี๋ยว Cloud Daisy Cookie อีกแล้ว เฮ้ย
อืม
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
น่าจะเป็นซองเกลือนะเนี่ยที่เราซื้อมา
<laughs> น่าจะใช่ครับ Avocado Cookie ฮะ
อืมโอเคโอเค
โอเค แล้วก็มา item นะครับ Old Vanilla Orchid Locket
อืม
ยังไม่หมดครับ Peppermint Cookie Rare Foil ครับ
ใช่เหรอ
Rare Foil ครับนี่
ไอ้ยาแลฟอยออกเว้ยเออเอออันนี้ซองนี่ค่อยดีหน่อยนะ
<laughs> เปิดมาสองซองเพิ่งดีใบซองสุดท้าย
เออซองที่สามนะนอกนั้นเกลือเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับแต่อันนี้เป็น
อืม
rare แล้วก็เป็นฟอยล์ด้วยนะครับ
อืมอันนี้สวยเนาะ
ใช่ครับเหมือนจะได้การหายากเดี๋ยวลองไปเช็คดูนะครับ
เออ อ่าใช่แต่ว่าไม่รู้ราคาหรอกตอนนี้คุกกี้รันอะมันไม่มีบอกนะ
ครับนี่น่ารัก
อืม นะน่ารักจริงน่ารักจริง
ตอนนี้เคยเห็นผ่านๆในเกมที่เคยเล่นอยู่นะ
เออน่ารักจริงน่ารักจริงโอเค
ครับ ครั้งแรกที่ลอง Cookierun
ไม่รู้ไม่รู้
ได้ rare foil มาต้อนรับหนึ่งใบนะครับ
<laughs> ใบนี้อาจจะราคา150ก็ได้
<laughs> แล้วซองหนึ่งเท่าไหร่50
ใช่
นะครับถือว่าไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้ rare foil มานะครับ
เออเขาบอกว่ามันมี SAR ไงถ้า SAR ออกนี่น่าจะได้แพงอยู่เนาะ
SSR ไม่ใช่เหรอ
S ไม่รู้ดิ SSR หรือ SAR เนี่ย
โอเคครับสำหรับวันนี้ใครถูกใจก็ฝากกดไลค์
อืม
กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ
บ๊ายบาย